พี่น้องครับ รถคันนี้เป็นรถคู่ใจล่าสุดของ ศิลปิน เขาเอิ้นศิลปิน สองพัน ปี สายัณห์วันรุ่งนะครับ ปฏิเป็นอย่างผมคือต้องมาถ่ายรถเพิ่นให้พี่น้องเบิ่ง มันเกิดความแปลกขึ้นมาแล้วพี่น้อง อ่า เกิดความแปลกขึ้นมา ตรงที่ว่า นี่ครับ กระโปรงรถนี่ มีห้อยห้อยหนึ่ง คือจังห้อย
รูปหัวพญานาคบ่
รูปหัวพญานาคครับบ่ฮู้ว่า ห้อยอีหยังครับนี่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 
เป็นแค่นี้ เออ
นี่นี่นี่ นี่
นั่นไหมเป็นเครื่องหงอน
เออเป็นคือหงอน
อันนี้คือกัน
อันนี้คือกันครับพี่น้องครับ
บ่มีผู้ใดได้มาเฮ็ดได้มาบ่ายอีหยัง
เออบ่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 มีครับบ่มีอ่าบ่มี อ่า
เออ
แล้วว่าที่มือบ้านนี่อ่า มันมันมัน มันมันมันเกิดเหตุการณ์จังไดก็ฝันวานก็ยันเมื่อวานนี่เมื่อวานที่เราฝันเห็นบักลาฝันเห็นเฮง อ่ะ
ฝันว่า น้ำพัดไป
น้ น้ำพัดไปตกน้ำ
น้ำปลามาแต่ใสบุ
เออ
เป็นน้ำมาพัดหายจมไปน้ำน้ำ
หายจมไปน้ำน้ำครับฝันว่าน้องเฮงจมไปน้ำน้ำ ปัจที่นี่ ก็เลย ไปที่บ่อพญานาคนะครับบ่อพญานาคอ่าพี่ไปที่หนึ่งเมื่อวานเนี่ย ไปที่บ่อพญานาคที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นล่ะตั้งแต่เพิ่นปลูก
เออแปลก
ปลูก ปลูกบ้านครับ นั่นคือบ่อพญานาค ตั้งแต่เพิ่นปลูกบ้าน อ่า นี่คือบ่อพญานาคตั้งแต่เพิ่นปลูกบ้านปที่มือวานนี่เพิ่นแม่น กระรอกตัวบางไงครับมาตกตายนะครับกระรอกตัวบางไงมาตกตาย อ่ามาตกตายอยู่นี่ล่ะนี่ครับยกตกตายอยู่บ่อพญานาคนี่นะครับ กระรอก มันตกลงตายได้จังไดบ่รู้คือกันนะครับ อ่า ฝันว่าลูกตกน้ำก็สิบ่นว่ากระรอกตกน้ำหรือบ่ครับอืมนั่นล่ะแต่ว่าบัดที่นี่ ทายความแปลกให้พี่น้องเบิ่งว่ามันคือรอยพญานาคครับ
ไหนล่ะถังขยะ
รอยพญานาค อันนี้ทะเบียนรถของสายันนะพี่น้องเด้อครับ อืม
ถังขยะเขามาเอาแล้วแล้วเขามาใส่
กตเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะครับหนองคายนะครับ อ่า แต่ว่ามันแปลกว่าห้อยผู้ใดมา มันขึ้นมาแบบไหนมาแบบไหนมันมันอยู่หน้ารถนี่ครับ พี่น้องเนี่ย
มันก้นเฮ็ดก็บ่ได้จังซั่น
เห็นบ่ได้ คนเห็นก็ต้องมีแปลน
เออ
ต้องมีแปลนมาถามมาหยังคู่ยักษ์ เอาเจ้า เอาเก้าอี้มาไงมึงยืนมึงเจ้าไม่เห็นหรอก เอานี่
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญจะว่าห้อยหยัง เอา เอาเบิ้งนะครับ เดี๋ยวสิให้ผู้เพิ่น ไอเชี่ยวชาญนะครับ เบิ้งว่าห้อยหยังเดี๋ยวเห็นบ่นี่ ตาเล็กน้อยก็ขี่ได้ตายมึงแค่
ไม่
ห้อยหยังเอา
ไม่แค่ขนาดนั้น
อันนี้ อันนี้คือจะหงอนเนาะเนาะ
เหมือนเหมือน
หงอนหงอนหงอนนี่คือหงอน คือหงอนนี่นี่นี่คือหงอน
อืม
ตัวนี้คือหงอน อันนี้คือคือหัว
หัวมัน
อันลงมานี่คือเป็นค้อนวะนี่เออตรงมึงไรนี่
คอ
อ่า
นี่
เออ
คือกัน
เออแปลก
เออนะครับ
มันมีสองตัว
นี่นี่
แปลกเด้อแปลกแปลก
อันนี้คือหงอนหงอนหงอนตัวนี้หงอนเบื้องตั้งนี่อันนี้คือหัว
เออ
อืม
มันก็สิเป็นลักษณะนี่เป็นลักษณะนี่นี่หางมันนี่ หางฟาดมาสีหางสีนี่ละหางนี่หางนี่
หางฝา หางหางอยู่นี่
หางเออ เอาเพื่อนอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
รถคันนี้ออกดูเด้อ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อ่า บางคนอาจจะว่าพวกนี้เป็นบ้าไปแล้วว่างมงายไปแล้วว่าอันนี้มันมันมันแปลกอีหลีพี่น้องครับ ห้อยนกกับเป็นไปว่าไรนะครับห้อยนกสิมาเป็นแบบนี้ อ่าห้อยนกต้องมีรอยตีนนี่นะครับนี่ครับพี่น้องครับอืม
เออ
รอยพญานาคนะครับอืมอืม
เบิ่งลูกมันก็กลับมาแทนที่มันสิปลิวออก
เออนี่นี่พอจะสังเกตบ่
เออ
อ่าแล้วมือคืนนี่คือปรากฏว่าล้มขัก ล้มอีหลี
ล้ม ล้มคักล้มเนี่ย
มือคืน ได้ง่ายขึ้นไปนอนตึงเฮียนครับงานล้ม อืมมันมันยังดอกหักเกิดว่าเปิดแอร์ถ้าเกิดว่าแอร์มันเสียไปอย่างนี้สิ แสงคือดื้อหันดอกก็เลยขึ้นไปซึ่งอีกอย่างนึงมันหนาวละได้ขึ้นไปให้นอนพุ่น เปิดแอร์ก็บ่ได้บ่เปิดก็หนาว
เออแปลก รถคันนี้บอกให้เลยว่า
ออกดู
บ่อยมาก
บ่อยมากครับ
เออ
พี่น้องครับอันนี้เพิ่นอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ปูนอาจสิมาให้โชคให้ลาภก็ได้ อ่าล่าสุดกับพานไปครอบครูอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับอ่า ก็ไปครอบครูก็มีถึงหลายๆอย่างละถึงพอครูพอแจ อ่า อ่าทางหนึ่งกับเพิ่นก็มีนั่นพญานาคคือกันมันบ่ อ่าหลายๆอย่างอืม เอาพี่น้องครับที่นี่ก็เสียไว้สักนี่ละ เอาพิจารณาเลยพี่น้องเด้อครับนี่กตนะครับอืม เก้า หนึ่งหกหนึ่งหนองคายนะครับ รถทะเบียนรถของสายัณห์วันรุ่งนะครับ ลูกทุ่งสองพันปีนะครับ <laughs> โอ้ อืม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  โอ้ย ไม่เห็นให้เงินแต่ที่นี่
แปลกเนาะ
อ่าแปลกตัวเนาะ เบิ่งเถอะยังแต่แปลกหนึ่งไหม อืม มันแปลกตรงที่ว่ากระรอกแม้จะได้ไปตกน้ำตายเห็นดอกซ้ำนั่นไหม
อยู่บ่อนี่
อยู่บ่อนไหม
ฝันว่าลูกตกน้ำตายนี่แหละ
ฟังว่าลูกตกน้ำตายผ่นไปเบิ้งผ่นแม่นกระรอก กระรอกตัวบักใหญ่ว่าผู้ยาเสียเอาไปทิม อืม เอาพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ อันนี้เป็นความเสื่อส่วนบุคคลนะครับอืมแนวทาง
ตะไคร้
ซื้อลอตเตอรี่เด้อพี่น้องแนวทางซื้อลอตเตอรี่ครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันกระลอกเสียงเบิ่งครับมีทะเบียนรถครับเก้าหนึ่งหกหนึ่งครับอืม
แต่มันจะลุ้นรถ
ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ